ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่โขสู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้กาเป็นมื้อสันวันดีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้เมื่อเฮาก็สิไปกราบปู่ฝันแม่นค่ะตามต่องวดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังเข่าเต็มๆเนาะค่ะของปู่เฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดับก็อยู่ค่ะพี่น้องค่ะดับงวดที่สิบหกอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะหากว่าสิบหกงวดนี่ มีพลาดงวดที่สิบห้าเนาะค่ะแล้วก็พลาด อ่าดับล่างเนาะค่ะสูตรดับล่างนี่มีพลาดงวดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้แอดก็จะพาไปกราบปู่เนาะค่ะปล่อยต่องวดเลยเนาะค่ะก็อย่าลืมตามเลขเด็ดดับเด้อค่ะพี่น้องเด้อกราบขอโทษขออภัยค่ะอย่าลืมตามเลขดับปู่เนาะค่ะดับเป็นอยู่เนาะค่ะดับล่างค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เอาไม้ค่ะปู่
อืมซื้อบ่ถึง
ค่ะปู่ค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร ไปเบิ่งอยู่แม่ซีเอาแม่ซีเก้าสี่เจ็ด
สาธุ อ่า
มันบ่แม่นนะสี่เจ็ดเด้อว่าซั่นดอก
อ่า
อืม
เอ่อของเพิ่นก็หางหนึงก็เจ็ดแปดเก้าเด้อปู่
แปดเจ็ดเก้า
เออแปดเจ็ดเก้า
เออแปดเจ็ดเก้าก็เห็นอยู่
ค่ะแปดเจ็ดเก้าเนาะ
แปดเจ็ดเก้า
ข้อมันว่าน่า
สี่แปดดอก
น่าจะขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้วเนาะปู่เนาะเอียงก็แปดเจ็ดเก้าน่าสิว่าเก้าเจ็ด
เอ้า หกของปู่ก็หกเก้าหกนี่
<laughs> แม่นของปู่ พ่อนก็ว่าอยู่
ยังคักก็เนาะโทษตายว่าซั่นดอก
เออ เออคือบ่ว่าเก้าแน่นอนปู่
ตามหลักมันถืออยู่เด้
ค่ะนี่นี่ปู่ ดี เอ็น เอ อันนี้
เจ็ดเก้าก็ถือได้เก้าเจ็ดก็ถือได้
จ้า
ค่ะ
มันมันนั่นอยู่นั่น
ถูกอยู่จ้ะปู่
อ่านี่มันเป็น ดี เอ็น เอ ของเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อของของที่ผ่านมาเนาะค่ะ ดี เอ็น เอ ของที่ผ่านมา อย่าปู่พ่อนพ่อนว่าอยู่นี่ พ่อนว่าเนาะค่ะปู่นี่อ่าคือปู่คือบอกว่าเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยคือไปว่าเอ่อเนาะแต่มันก็เข้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะปู่เนาะวิ่งเก้า
ก็ทีนี้ว่าสิให้อัน
อืม
ว่าสิให้ให้โยมกลับเอามันก็กลับแค่สองคู่นึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คันเขียนเข้าไปมันก็ได้คันสิเขียนนั่นน่ะ
ค่ะ
นี่ หกเก้าหกเก้า โอ้เสียดาย
ค่ะ เนาะพลาดแต้ม
เอามาก็ได้
ซ้ำกันก็ไม่ซี่กันไม่ซี่กับอัน แปดเจ็ดเก้าเนาะเทพวิหกมาห้องบอกเพิ่นไม่ซี่ก็คือบ่ห้องบอกเก้าเจ็ดเก้าให้มันแล้วเลย
คือบอกของปู่ไปใส่เอาหกออกกันหน้าไป
<laughs> เฮ้ยคันมันปองกว่านั้นก็คือสิเข้าท่าเนาะปู่เนาะ
เออ คันเอาหกออกก็คักเด้นี่
ค่ะแม่นเอาเกตไปลงไปเนาะ
เออ
อืม ยังว่าเสียดาย
เป็นจั่งซั้น
อืม
โอ้ยเนาะเสียดายเด้อว่าสนุกว่านั่น
ค่ะ อันนี้ก็เลขดับก็อันนั้น ดี เอ็น เอ เด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ใส่ อันนี้ตัวที่เข่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแล้วก็วิ่งเก้าเข่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวนี้เข่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็สิว่า ผู้ใดได้ตามคลิปปู่ฝันแม่นเฮาก็สิได้เห็นอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ วงผิดโตพี่น้องคันวงตัวนี้แกม
บ่ผิดตัวอันนี้มันเป็นตัวรองนี่แหละเนี่ยที่เขียนเป็นเอาสุดท้ายหมู่นี่แหละตัวเนี้ย
ค่ะตัวรอง ค่ะตัวรองนะปู่เนาะ
ตัวสุดท้ายหมู่ก็เลยไปหมุนนะซั่นก็เลยแล้วไป
เป็น อ่าแต่ก็ถือว่าบ่หลายหางเด้ปู่ก็ถือว่าสามหางหนึ่งเนาะ
อืม อืม
ก็มีเก้าหกมีเก้าเจ็ดมีเก้าเก้าเนาะแต่เก้าเก้ามาแห้งอีหลี
เจ้าก็ก็เป็นมันก็ไปตามกระแสมันตัว
เอ้ ยคันว่า แม่นคันว่าเก้าเก้ามาคู่กันนี่เอ้ยคนสิถือพลื่นทึ่นถือผลปู
แต่ว่างวดนี้มาก่อนหมู่ที่
เออเอานี่ค่ะนี่ ดี เอ็น เอ เนาะค่ะดับงวดที่
งวดที่สิบสิบหกสิบสิบเจ็ดต่อไปนี่
สิบหก ค่ะ อยู่ค่ะพี่น้องงวดต่อไปงวดที่สิบเจ็ดนะคะอันนี้ ดีเอ็นเอ
อืม
นะคะพี่น้องเด้อ
อันนี้เจ้าของก็ซื้อคือกันนี่
ค่ะ <laughs> ดับชนเด่นแม่นว่าปู
<laughs> นะดอกส้นเด่นต้องซื้อแล้วเนาะ
ค่ะดับชนเด่นซื้อไว้อยู่ปูว่าลงทุนเนาะค่ะลงทุนไว้
หาไว้ นั่นแหละ
ก็ลืมอยู่ได้ว่าอยู่ได้ว่าของปูคือดับสี่เจ็ดเขาคือไปอัดสี่เจ็ดคักแท้วะ
อืม
<laughs> เนาะปูเนาะ
มันส้นเด่นเด้
ชนเด่นก็เลยลอง
สุดท้ายก็มื้อสุดท้ายมื้อเลขออกก็ฝัน
อืม
ว่าจอนาฬิกามันแตก
อืม
จอนี่แม่จอโทรศัพท์นี่แม่
ค่ะปู
หมายเลขมันนั่น เก้าหนึ่งนะ
อืม
วันนี้คันว่าเก้าหนึ่งก็เลย ว่าหนึ่งมันสิเป็นเจ็ดก็ได้เด้อก็เลยบอกประชาชนว่าเป็นว่า
อืม
ซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนำเด้อ
โอ้คันมันมาตามโค้งสุดท้ายมือสุดท้ายนี่ก็สิได้ทั้งล่างทั้งบนตัวสั่นเนาะ
นี่ก็ หนึ่งหกหกหนึ่งไปนำเด้อว่าซั่น
ค่ะ
เขาเจ้าถือ แต่เจ้านี่ถือแต่เงินซื้อบ่มัน พันหกบ่พันหกพันเจ็ด
อืม โอ้แต่เงินซื้อเนาะปูเนาะ
แต่เงินซื้อเด้นี่
โอ้รับทรัพย์เต็มๆเนาะปู
วันครู
ค่ะ
เขาเจ้าก็ไปปิ้นหัวแน่วันครูแน่เนี่ย
มัน ค่ะ
ผู้ถือตำปูก็มีผู้บ่ถือก็มี
ค่ะอันนี้ค่ะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะปูเนาะ
อืมมันเป็นเรื่องธรรมดา
บุญพาวาสนาไผมันค่ะปู
เอาแต่ เอาแต่ผู้สอบผู้มักเนาะ
ค่ะ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่าน
อืม สองเก้ามันก็ดังเลยหาซื้อบ่ได้เลยนี่
ค่ะสองเก้าดังซึม
เออยาย ยายอยู่บ้านข้างๆนี่ยายที่เด็กน้อยมาเขียนบิณฑบาตให้แจกอะ
อืม
งวดก่อนแจกก็ถือไปสามหมื่นกว่าบาท
ค่ะงวดก่อนได้สามหมื่นเนาะปูเนาะ
อืมสิตัวใดวะ
อืม
แล้วเราซื้อตัวใดวะงวดก่อน
อืม
มันออกสี่สี่นี่
อืม
งวดนี้เราก็ถือรางวัลที่สี่
บ่โอ้คือโชคดีเนาะคือโชคดีแท้
สองเก้านี่ สองเก้าถูกรางวัลที่สี่ใบเดียว
อืม ค่ะ
หาซื้อมืองาน ของสมอนั่นน่ะหาซื้อผู้ก็หาซื้อคือกัน
ค่ะ
บ่ได้
ฟังเสียงอีกานั่นน่ะ
อืม
อืม หาหาสิมาอีกติงอนนี่
อืม เมื่อวานนี่มันก็มาอยู่
ค่ะ
มาจังได๋ก็มาสำหรับงวดนี้ก็มาจังได๋น่ะมาเอาเลขอีกคือเก่าบ่
คือเก่าตัวปู่
มาขอโชคขอหมานคือเก่าบ่
ขอแม่นเจ้าค่ะแม่นขอโชคขอหมานแต่ว่าสิเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อค่ะปู่เฮ็ดเป็นเลขดับชุดหนึ่งค่ะ
อืม
เลขเอ่อเลขที่สิมาชุดหนึ่งเลยค่ะ
เลขดับบ่
ค่ะ เอาเอาเลขเอาเลขที่สิมาก่อนค่ะคลิปนี้ปู่
เอาเลขที่สิมาก่อนเนาะ
ค่ะ เอาเลขที่จะมาก่อน
เอา เอาสุไปเขียนก่อน
อ่า
จ้ะ
สิเขียนกลับหรือบ่กลับก็แล้วแต่คือเก่านั่นล่ะให้เขาเจ้ากลับเอาคือเก่า
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ที่ดับให้หลายกว่าเก่าบัดนี้
ป๊า
โอ
ด้บ่ต้องลงทุนเลย
สุดประหยัด บ่ต้องลงทุนเลยเนาะ
อืม อืม
เออ
เลขดับให้หลายกว่าเก่า
ให้หลายกว่าเก่า
อืม
ให้ว่าตัดต้นทุนไปหลายเลยเนาะปู่เนาะ
ตัดต้นทุนไปมันจักสิเอาจักครึ่งหนึ่งพู้นน่ะ
อืมคืออยากอันเลขกับบางเทื่อก็คืออยากอันแท้ติปู่ดับมันออกไปเบิดเลย
เลขอัน <laughs> นั่นเดียว
เมื่อคืนนี้นี่มีตอมงวดตอนหยังบ่ปู่
วันนี้มันก็ฝันจั่งใดล่ะฝันแบบ มันมันแบบจำบ่ได้คือเก่านั่นล่ะแต่
อืม
มันก็คิดว่าฝันอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันหั้นจักสิว่าจั่งใดเพราะอันนั้นดับเขียนไปกลับนำเดะนั่น
อืม
เขียนไปกลับให้พร้อมมันก็เลย มันก็คือทรงคือหลายนะ
ค่ะเอาเขียนชุดที่สิมาให้แม่ก่อนนะสิได้ตัดคลิปออก
อืม เขียนอันชุดนั้นก่อนชุดอัน
อืมชุดสิมาเอาให้
เออลงวันที่
อืม
แล้วก็ลงชื่อปู่ไปนำซะก่อนซั่นตั่ว
ค่ะ
มันมีมันก็สิได้ดอก
ค่ะบุญมีก็ได้เนาะปู่เนาะ
โอ้แล้วถือเลขยายถือเลขห้าสี่สี่บ่ได้ลืมไปถือสามหมื่น
ค่ะ โอ้สามหมื่นงวดที่แล้วแสดงว่าถึงสามตัวตรงเนาะปู่เนาะ
ตามตัวตรงห้าสี่สี่
ค่ะ
เราก็บ่แม่นคนหลอกคนรวยหยังดอกเราก็คนแบบธรรมดาธรรมดานี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบุญเก่าเขาเจ้ามี
ค่ะ
ฮอดฮอดเวลาสิใช้แล้วเดะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็เอาคืนมาให้
อืม สมมุติว่าบุญเก่าบุญหลังมีเนาะผู้ลางคนก็ว่าได้ปู่โอ้ย บุญก็คือเฮ็ดอยู่เนาะ
เฮ็ดอยู่มันก็บ่มันก็บางทีมันก็ได้ผลชาตินี้บางทีก็ได้ผลชาติหน้า
แปดหนึ่ง ค่ะแปดหนึ่งคือแปดสี่แล้วนั่นปู่ถามปู่ก็เลยตัว
แปดหนึ่งตัว
แปดหนึ่งเนาะว่าอยู่ค่ะ
อืม เลขแปดหนึ่งรูดแปดงวดนี้
รูดแปด
อืม
โอ้ แสดงว่าตรงกันกับอ่าทางแอดมินพรพารวยอยู่แต่ว่างวดนี้ว่าแปดจังได๋ก็มาปู่
นั่นแหละรูดแปดร้อยเปอร์เซ็นต์
แปดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะเนาะปู่
อยู่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยรูดแปดรูดแปด
เออแปดบ่มานี่บ่ได้เนาะปู่เนาะต้องมา
นั่นเดียวก็คือว่าหันแล้วคันซื้อบ่ติดเข้าก็จบโลด
ค่ะ
อืม
อ่า อันบางท่านเพิ่นก็ว่าก็จะเก้าหนีว่าซั่นว่าหนีจังได๋มาพร้อมกันสองตัว <laughs> ดีเป็นหยังบ่โฮมกันมาสามตัวพุ่นเนาะปู่เนาะ
<laughs> ว้ายนี่ต้องมาออกเก้าเก้าเก้า
อืมอ่า อันนี้สูตรที่สิมาค่ะพี่น้องค่ะสูตรที่สิมาเด้อนี่อืม ตัว
ตัวนี้นี่ตัวนี้กลับให้เพิ่นก็เลยเด้อตัวนี้
ค่ะแปดสามสามแปดนี่เนาะปู่
แต่ว่าคันคันนั่นคันเพิ่นบ่กลับมันก็สิถ้าออกมามันก็สิเป็นนะเป็นว่าเฮาบ่แม่นนะ
อ้าวแม่นมันค่ะปู่
แม่นบ่ล่ะนะคือยังเจ็ดคือยังเก้าเจ็ดว่าหั่นแล้ว
จ้าปู่ ค่ะเฮาบ่กลับแม่นบ่ปู่
คันเฮาบ่กลับให้ซื่อๆตามหลักมันนั่นน่ะ
ค่ะ
ที่จริงมันถืออยู่เด้อนั่น
ค่ะ
เขาก็ว่าสิกลับอยู่แต่ว่าเพิ่นว่ามันยามเลขหลายตัวเอาซ้ำนี้ละว่าให้เพิ่นกลับเอาเพิ่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่น แม่นค่ะ
อันนี้ให้เพิ่นกลับเอาเนี่ยคันเฮาบ่กลับนี่
ค่ะ แต่ก็ตัวนี้ให้กลับเอาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อแปดแปดสามสามแปดกลับเอาเนาะค่ะ
อืม
ซื้อเลขบ่กลับตับแตกค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะสามตัวก็เน้นๆเลยเจ็ดแปดสามเนาะค่ะแปดมาแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละค่ะ พี่น้องค่ะแปดนี่จังไดตัวนี้มามั่นใจเนาะค่ะ
เพราะว่าตั้งหลักแปดไว้แล้วงวดนี้ก็รูดก็รูดแปด
ค่ะ
ถ้าบ่บนก็ล่างแต่ว่าให้ซื้อบนล่างเด้อเนี่ยที่สุดวางอยู่นี่
ค่ะ ชุดว่างนี่บนล่างได้เลยเนาะปู
บนล่างได้เลย
ค่ะ เดี๋ยวจ่อโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดสิมาตามอีกเทียหนึ่งเนาะค่ะ ปูเนาะเพราะว่ามันอยากกระชั้นชิดเข้ามาว่าเฮามั่นใจคักตัวใดเนาะปูเนาะ
อืม มันก็แม่นอยู่แล้วหามันฝันดีๆเนาะ
อ่าเอาเอาบวกกับความฝันปูนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ฝันว่า ใกล้ๆมา
ค่ะ
ก็คือจังว่าหันแล้วฝันว่าจอโทรศัพท์แตกเบอร์มัน
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งบาทนี่
ค่ะ
ก็บอกญาติโยมเขาเจ้าว่าซื้อเก้าหนึ่งก็ซื้ออ่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าน้ำเด้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหก
ค่ะ
คงสุดท้ายดิเนี่ย
ค่ะ โอ้แสดงว่าถ้ามันแอดมากก็คือทั้งเขาทั้งเกตเก่าทั้งหกหนึ่งเนาะปูเนาะ
แม่นหยุมไปเลยแล้ว
หยุมไปเลยค่ะ
<laughs> ดีบ่ดีว่ากันหกไอ้เก้าหกเก้าเนี่ยก็สิได้เจ็ดเก้าเข้าไปที่ไหนบุ
ค่ะ ค่ะแม่น <laughs> จะได้สามตัวแตกอีกเนาะปูเนาะ
<laughs> เออ ได้สามตัวบ่นี่
ค่ะเอาค่ะพี่น้องค่ะฝากไว้แนมฝากไว้พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อขอให้โชคดีมีชัยสุขุสุขคนที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะบ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้ถึกรางวัลที่หนึ่งเนาะปูเนาะ
สาธุสาธุใกล้มาแล้วในวันที่สองที่สามที่สี่ก็มาแล้วนี่
ค่ะไกลมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ใกล้เข้ามาแล้ว